ชาวจังหวัดพิษณุโลกสวมเสื้อเหลืองรวมตัวกันที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาตำบลในเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ร่วมกันปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยมีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยภักดีเข้าร่วมพร้อมกับปราศัยไม่เห็นด้วยที่มีผู้ออกมาจับจ้วงและเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ส่วนที่จังหวัดแพร่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองแพร่ก็ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์และกล่าวปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงชาติก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับนะครับเช่นเดียวกับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประชาชนก็สวมใส่เสื้อเหลืองรวมตัวกันคัดค้านการปฏิรูปสถาบันและขอให้กลุ่มที่กำลังชุมนุมหยุดการจับจ้วงเพราะจะทำให้สังคมแตกแยก ขณะที่จังหวัดพังงาผู้นำชุมชนประชาชนและนักเรียนสวมเสื้อสีเหลืองรวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอทับปุด ร่วมกันร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีและถวายสัตย์ปฏิญาณปกป้องสถาบันขณะที่ตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้รัฐบาลใช้มาตรการทางกฎหมายกับผู้ที่หมิ่นหรือว่าประสงค์ร้ายต่อสถาบัน กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าชาวนครพนมปกป้องสถาบันก็รวมตัวกันที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่บริเวณลานพนมนาคาพญาศรีสัตนคราชเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองแสดงจุดยืนในการปกป้องพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันและร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนและแสดงเจตนารมณ์ในการช่วยกันปกป้องสถาบัน เช่นเดียวกับที่จังหวัดชัยภูมินะครับกลุ่มผู้ชุมนุมในนามประชาชนชาวชัยภูมิพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองรวมตัวกันบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิหลังเก่าถือป้ายแสดงเจตนารมณ์เทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลุ่มผู้ชุมนุมปกป้องสถาบันพร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับไปรวมตัวกันที่บริเวณที่ว่าการอำเภอ300ยอดแสดงออกถึงความจงรักภักดีจากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงชาติและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันครับ